โยนไปแล้ว ไปเลยไปเลยไปเลย ไปไกลสุดเท่าที่แกจะทำได้ เออว่าแต่ มึงจะมายืนค้างหาพ่อหาแม่
ฮัลโหลทุกคน วันนี้เราจะมาเล่น Terraria ในสายของ mage นะ นี่ไงเขามึงติดกับดักกูแล้ว โอ้สลามสลามโดนกูแน่โดนกูแน่ชิบไกลแล้วอู้ใช่เกมเรากำลังกดต้องหาเสื้อตรงนี้ไปเฮ้ยมันต้นเป็นว่าเจ็บการกดต้นเกมก่อนไม่เหนียวโอ้ยโอ้โหเกือบโอเคสารผมแนะนำว่า ถอยไปไปเขี่ยแม่งมันเล่นคิมสารสองทางแบบนี้ใครมันจะสู้ได้วะมันนานมากกว่าจะลงถ้ำว้าวโอเคได้แล้วอุ้ยลงมานี่ ลงมารอให้มันตกทุกคนมาอย่าเข้ามาโอ้ยเหี้ยขุดว่าแล้วต้องมีผีโอ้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 เช้าอยู่ไปเพื่อทุกคนมันเกิดอันตรายแล้วเราต้องระวังตัวไว้ตรงนี้มันไม่น่าจะต้องต่อว่าเด็กตกมาตายสวยแน่โอเคเราไปต่อกันเถอะก็ทางมันไม่ค่อยมีอะไรไปต่อนะก็ต้องมีอะไรข้างล่างอยู่แล้วเราไปตรงนี้ก็ขุดไปของดีชื่ออะไรพิงกี้วะอ๋อในสลามโอเคไม่ค่อยจำเป็นด้านล่างมีทางไปต่อแล้วมันแต่เราจะตายต้องขึ้นฝั่งเราลีลาเกินไปเดี๋ยวเรามีแพ็กใหม่เดี๋ยวเราจะมาขุดตรงนี้กันทุกคนแจ่มก็ไม่ได้แย่นะตอนนี้เราต้องหาของเลยเฮ้ยมันก็ลำบากนะเนี่ยเล่นสายเมจต้นเกมถ้ามันไม่มีไบโอมคิมสันสักทางน่าจะดีน่าจะเป็นเกมได้นะนี่มันคิมสันไงทำตอนไหนบ้างนี่นี่ไม่มีแล้ว 10อันบวกไม้เหรอเฮ้ย แร่ไม่ยังไม่เจอ ใช่10อันบวกไม้4อันบวกไม้4ใช้เอ็นวิวโอ้โห ไอ้แร่นี่ค้าไม่ได้โอเคเราต้องไปล่าตามพื้นแล้วทุกคน ใช่เราต้องล่าตามพื้นแล้วทุกคน ปลาบินเนาะปลาบิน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 โดดไฟเลยไงโดดไฟ ปลาบินปลาบินปลาบิน โอเคผมโดนสลามเล่นแน่ทุกคน โอ้สลามอยู่แล้ว โอ้ปลาเป็นแพ็คเลย แทงแทงไง อุ้ยอุ้ยอ้าว ได้นี่อีกแล้วเดี๋ยวแก้เคสแทงไอ้เหี้ยมากู2-1กูนะกู2-2กลับอะมาดิเหี้ย เชี่ยใจไม่ใช่กูยิง อุ้ย นี่ นี่ไง เอ้ยเอ้ากูจะดู อ๋อโอเคก็เลย เฮ้ย ใช่ได้เลย แต่นี่ใครดูได้เราไม่ได้ไม่ไม่ไม่ทำเลย ตรงนี้เราเล่นอยู่สามารถเราเล่นต่อได้แต่เราไม่มีทางวิ่งเราเลยทำอะไรกินได้เราเลยเลือกที่จะไปทางซ้าย งั้นเราต้องใช้วิธีเห็นแล้ว โอเค ได้อยู่ทุกคน โอเคเราต้องใช้วิธีนี้ในการเล่นแล้วนะทุกคน เพราะตอนกลางคืนเราจะได้สู้แค่ Demon Eye คือสลามมันปัญหามาก โคตรปัญหาเลยทุกคน โอ้โห สวยละ โอเคทุกคนเราเจออันตราย เราเจอ สัตว์ป่าทุกคน สัตว์ป่าอันตรายจะประจำไบโอม โอ้โห มึงเล่นกูมานานแล้วกูขอ โอ้สลามสลาม ตีว้าวเท่ากับจบ เอา โอ้โห ได้อยู่นะ โอ้โห ซื้อเยอะจังวะเอ้ย craft เยอะจังวะ ลืมไปกูเล่นเกมการค้าเยอะเกินไอ้เหี้ย ไม่นานแล้ว โอ้โห มึงยังจะเอาอีก เอาไงกับกูเนี่ยเกมเหี้ยมึงมีแบบระบบ warp กลับบ้าน auto หน่อยก็ดีนะ กูขี้เกียจหากระจกไม่ก็น้ำยา warp กลับบ้านไอ้เหี้ย ว่าอะไรเหี้ย อ๋อ มีกล่องเลยเอ้ย ได้จำจำ ช่างเถอะเดี๋ยว วางเอ็นวิวก่อน วางเอ็นวิวเออ โอ้เหี้ยได้ของเยอะจัด แต่ของที่จำเป็นคงน่าจะเป็น pickaxe อย่างเดียว เราเปลี่ยนสายไม่ได้นอกจากใช้ดาบกลางๆในการเล่นต้นเกม มีอีกด้วย โอเค น่าจะพอได้เลย เก็บ น่าจะได้แล้ว ว่าแต่น่าจะไม่ไหวว่ะเราต้องซื้อดาบเอ้ยต้อง craft ดาบจริงๆทุกคน ขออนุญาตแล้วกัน ฮะ เดี๋ยวนะ โอ้โห แม่งก็ damage เยอะกว่าเยอะแล้วเหี้ยแม่งเอ้ยทำไมกูไม่ craft ดาบตั้งแต่วะ นี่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  นี่ไง นี่คือบอสใน master mode เฮ้ยเหี้ยนี่ ปิดประตูไอ้เหี้ยปิดทันโอ้ยแตกแหละโอ้โห เดี๋ยวเราจะวางบล็อกดินกันไว้ก่อนนะทุกคน โอเคมา แล้วก็เราก็น่าจะต้องตักน้ำไปด้วยนะในการผจญภัยแต่ละครั้ง โอเค เล่นสาย mage มันกลายเป็นสาย melee แล้วกูก็จะ skip จะได้กลายเป็น Skibidi Toilet Empire เช่นสมัยคืออะไรไม่รู้ ล้างน่าสนใจ แต่ขับอันนี้ก่อนก็ได้ โอเค ถังน้ำ4ถังถือว่าได้อยู่ perfect perfect เลยด้วย โคตรโคตรเพอ ระเบิดใช้ระเบิดใช้ ระเบิดจำเป็นมากๆ ตอนนี้หลุมศพเต็มถ้ำ โอ้โห ทางไหนวะ อ๋อทางนั้นโอเค เออใช่แล้วโอ้โห เจ็บจัดจัดเจ็บจริงนะเนี่ย เจ็ดขุดได้ว่ะ มีทางสำรวจไหมก็ไม่น่าจะมีเหมือนกันนะ สงสัยต้องลงล่าง โอเค อ๋อ เก็บยาแมงมุมไปด้วย โอ้โห แล้วก็ต้องขุดลงไป นี่ไงฟาร์มยาแมงมุมทำเตียงไม่มีทางไปต่อโอเค ได้เวลาแล้วทุกคน โอ้ยจะตายคลิปไก่แล้ว สวยแล้วกูจะตาย สวนไม่ได้กูจะตายแล้วกูสวนไม่ได้ กูจะตายว้า กู เดือดบูเหี้ย จะตายแล้วเหี้ยเดือดบูเกินไม่มีเห็ดไม่มีเลือดโอ้โหสวยแล้ว กูจะเล่นยังไงก่อนวะ เดี๋ยว ทางนี้มันจะมีถ้ำเดี๋ยวเราบุกถ้ำก่อนทุกคนผมไม่ได้กลัวอะไรหรอก กูไม่ได้กลัวไบโอมคิมสันด้วยนะซ้ำนะทุกคนผมไม่ได้กลัวไบโอมคิมสันแค่ผมอยากสำรวจถ้ำ แหมกูก็กลัวเหมือนกันนั่นแหละ โอเคไม่มีทางให้ไปต่อจบไป ขึ้นมา ออบบีคันเทพ ที่ทุกคนทำได้ ไอ้เหี้ยแม่งเอ้ยทำไมกูต้องมาทำอะไรแบบนี้ด้วย โอเคทุกคนเรากำลังจะใกล้ขึ้นไบโอมใหม่ เอ้ยมีถ้ำอีกแล้วทุกคนเราจะไปสำรวจกัน โอเคทุกคนเรามันเกลือมาก แม่งโคตรเกลือเลย เอาไปสองอันแล้วกันจะเขาเป็นก้อนไอ้ก้อนปูน ก้อนอะไรไม่รู้ช่างเถอะ เอ้ยใกล้เข้าสู่นรกแล้วไอ้เหี้ยแม่งเอ้ย นรกมาอยู่ข้างหน้ากูแล้วจะลุยนรกแม่งเหี้ยนรกของแท้ เอาที่เสกเวนเอาเข้าตัวรู้ด้วย นี่ไม่กลัวเหี้ยกูไล่แทง กูแทงอะกูพูดจริงว่ากูแทง Triple Attack แล้วก็ถอย แตก โอ้โหเหี้ยตัวที่สองโอ้โหครับวันนี้เราจะเข้าสายใหม่กันครับสาย melee อันใหม่ที่ชื่อว่าโยโย่นะครับมา วันนี้เราจะมาใช้โยโย่ในการจบเกมกันซึ่งไม่ใช่หรอกกูจะใช้ของเวทแต่แค่เอาของป้องกันตัวต้นเกม แม่เจ้าถิ่นเจ้าไปสำรวจอะไรมานี่หน่อยก็ได้ magic mirror แล้วก็ระเบิด เฮ้ย ระเบิดเลยระเบิดระเบิดลงไป ว้าวของดีเออจริงของดีจริงๆเฮีย ป้องกันตัวเอง อุ้ยนี่พุ่งมาเล่นกูเนี่ย ชูริเคนวะเฮ้ยชูริเคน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  แม่งช็อตป้องกันตัว ชูริเคนนี่ไม่เก โดนชูริเคนเกใส่เลยเฮีย อู้ทางนั้นมี ทางนั้นมีทางตรงนั้นมีทาง เออ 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 นี่ มันลำบากกูจริงๆเฮียแม่งเล่นเดียวแล้วแม่งลำบากมาก โดนกูแน่ โดนกูแน่ ชิบไกลแล้ว อู้ มันจะเข้าบ้านเราเราจะทำให้มอนมันช้าลง1เท่า นี่ เราจะวางน้ำ เราจะวางด้านนี้เอาไว้ นี่เลยทำให้มอนมันช้า แล้วเทสของกัน โอ้โห นี่นี่นี่ นี่ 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 นี่ไงหาเรื่องหาเรื่องอ๋อหาเรื่องอ๋อ นี่เรื่อง เรื่องหาเรื่องนะ หาเรื่องเหี้ย เขามึงติดกับดักกูแล้วตายซะ โอเคงั้นสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับอันนี้ใช้เวลาตัดวันเดียวนะถ่ายเมื่อวานตัดวันนี้นะทุกคนบ๊ายบาย